สวัสดีจ้า มากินขนมจีนข้าวปุ้นข้าวปลาน้ำกันจ้ะ เนาะเมื่อกี้เริ่มใหม่น้องห้องกากากิกิใส่ นี่ค่ะ ใครอยากเผ็ดก็ใส่ พริกป่นเอานะคะ แต่ว่าน่ะเป็นคนชอบกินน้ำแกง ทำอะไรก็จะใส่แบบผักเยอะๆแยะๆแล้วก็มีอ่า มะเขือไอ อ่า เม็ดกระถินปอกไว้แล้ว แกะไว้แล้วโรยลงไปอีก นะคะ จบค่ะ ก็เดี๋ยวมากินผักกัน เอาอะไรตั้งผัก นี่ นี่ มาค่ะ ขอทำคลิปกินหน่อยนะคะ อย่าชะนั่นเลย เราต้องใส่พริกป่นลงไปอีก โด มากค่ะพี่น้องคุย คุยคุยคุย อืม รสชาติพอดีอ่ะคือที่บ้านนี่เจ็บบ่กินเข้มเลยค่ะพี่น้อง ความเข้มตัดออกเลยค่ะ มาค่ะ อืม ก็จะมีหอมขาว เอาหอมขาวแอม อืม มะกอกฝรั่ง เพิ่นบักตูม เก็บมาสดๆ หอมขึ้นจมูก อืม ผักก็แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ หอมแดงหน่อย อันนี้ก็มัก อืม มักเบิดขอให้เป็นหอม อืม แตงกวา อืม มะเขือม่วง คุณชายยางเล่นกันเด้อคุณชาย ปอกไข่มันก็นะ อืมมันเป็นแนวนี้เนาะ อืม มันเป็นไข่ลวก เมื่อเช้าเฮ็ดไข่ลวกให้ลูกชาย อืม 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 เวียดนามกันเด้อพี่น้อง เอ้ย ไม่ เจ้าห้องนี่หยัง บ่มีเหตุผล อืม เป็นคนกินน้ำ ต้มหยังสิเป็นน้ำน้ำเนี่ยเว้ย มากินน้ำ แล้วพี่น้องเอ้ย อืม ขนมจีนแค่นี้กินเบิดบ้านนี่พี่น้อง เข่งเดียว พอซื้อแล้วยังบ่พอเด้พี่น้องเอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งใส่หวดให้มันร้อน หูฉี่พุ่นน่ะ อืม ทุกอย่างต้องร้อน อืม อืมเกลือม่วง อืม ไข่แตกแล้วบัดนี้ กินอีหลักฝักฟันได้อพี่น้อง หาลุงแล้วเอิญข้างหน้า ขออนุญาตในความบ่สุภาพเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มันสิขาดตอม หนอ หืม อย่าไปเล่นนะลูกนะ หน่อยอ่อนหลอด สอนกันจะเป็นสามัคคีอะ บ่ได้กินนานนะพี่น้อง อืม มันต้องมีฟิลอยากจึงกินคันซั่นบ่กิน มันมีอาการฟิลว่า ข้าวปุ้นข้าวปุ้น อืม ร่างกายต้องการข้าวปุ้น ใส่หยังว่าติพี่น้องลืมบอกพี่น้องใส่ปลาทูเด้อจ้ะ อืม อืม ตั้งโอกับกิน ถามเบิ่งบ่หือบ่อือฟาดเรียบ อืม อย่าน่ะ อืม ใส่ลูกชิ้นปลานะคะคุณผู้ชมเข้ากันเข้ากัน อืม ลูกชิ้นปลา อืม ข่อยเป็นคนใส่กระดาษเปลืองเปลืองเด้พี่น้อง อืมซื้อเทื่อหนึ่งสิบตังค์พุ่นเด้ อืม ทั้งว่าคนทั้งว่าหมาอืมอีหลี อืมมันคนใส่เปลือง อันนั้นเบิดละนี่เบิดละบอกลูกว่าใส่เปลืองแต่ว่าท่านห่วย อย่าว่าต่อ อืม อืม ใส่มันสะอาดสะอ้างล่ะวะ อืมถังขยะ เอาเนาะพี่น้อง อืม คันอยากกินผักไม่แห้งไม่แห้ง ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณค่ะ อืมอืมอืม นะ อย่า อืม